ทำอะไรเนี่ย
นี่นี่ไงสองนาทีสี่สิบ
ฮัลโหล
เอานี้ก็ได้
ครับ
ตัดเสร็จยัง
แล้วทำไมต่อก็กด อ่ะมันไม่เห็นเล่นต่อเลยอะ
งอนใครมางอนง้อ ดาวน์โหลดตรงไหนข้างบนเนาะ เนี่ยมันเป็นอันนี้อีกแล้วมันจะดูไม่ได้อีกปะเนี่ย
อืมของกูก็เป็น กูตัดยังไงของกูว่ามันหายไปหมดเลยเนี่ย
ตัดใหม่
ดีได้ เริ่มตัดไปไหน
เบก้าเสร็จ
มันจะเกลียดคอมมัน
ดาวน์โหลดไม่ได้ต้องเดือนโหลด มึงเขาเล่นมุกกับกู
ดาวน์โหลดไม่ได้ต้องเดือนโหลดแล้ว
เดือนโหลดยังไงอ่ะ นี่แค่สามนาสองนาทีสี่สิบสามนาทีแหละโหลดอ่ะ
สองนาทีสิบสามเดี๋ยวมันก็
โอ้โห มึงเหมือนโปรแกรมนี้โกหกเลยอ่ะ หวัดดีครับนางฟ้า
มึงตัดตรงกลางตรง
หวัดดีค่ะเทพบุตร
หยุดแล้วก็ตัด น่ะแล้วก็ตัด แล้วก็เล่นต่อ
เซ็งอ่ะเน็ตช้า
ตรงกลางเนี่ยที่มันทาทา แล้วก็กดตัด แล้วก็ตรงนี้ออก
น่ารักอ่ะ ขอบคุณค่ะ สงสัยใช้ Windows เก้าสิบเจ็ด <laughs> บอกสงสัยใช้ Windows เก้าสิบเจ็ด
เก้าเจ็ดโอ้ปีเก้าเจ็ดอะเหรอ
สงสัยงั้นแหละโรงเรียนไม่ค่อยพัฒนา
มึงอาจารย์ได้ยินเปล่า ฮัลโหลอยู่วะเนี่ย
เราเล่นมันมีคนใช้เยอะไงเน็ตเลยช้า
กูว่าแล้ว ว่างก็ไม่บอกกูสักคำ สิ้นสุดแล้วเนี่ย ดูดูหนังนะ
มี ร้อน อืม เบื่อเบื่อเบื่อ น่ามีคนตัดได้เต็มเลยอะ
ถ้าจะเล่นทำไงอ่ะ กดอันไหนอ่ะ ถ้าจะเล่นอ่ะ มึงถ้าจะเล่นกดอันไหนอ่ะ
ลง นี่ แล้วก็พิมพ์ว่า
มึงพิมพ์ว่าอะไรอะหัวข้อ
เรียน
เรียน
เรียนแต่เน็ตใช้ไม่ได้ โรงเรียนพี่วินโดว์สามจุดหนึ่ง
กูเอาบ้างเรียนแบบเน็ตใช้ไม่ได้
วินโดว์สาม